บางทีเราต้องยอมรับความเจ็บปวด แม้ว่าเราจะเสียใจและเสียดายมากแค่ไหน จงยอมรับว่ามันโลกของความจริง โลกที่มันมีทั้งความสุขและความทุกข์ ข่มเปลือกตาลง และปล่อยน้ำตาให้รินไหล บอกกับตัวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะผ่านไป การเงียบไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ ไม่ใช่เพราะเรายอมรับผิด แต่เพราะการเถียงกับคนที่ไม่เคยมองตัวเองว่าผิด การเถียงกับคนที่ไม่ยอมรับฟังความเห็นคนอื่น การเถียงกับคนที่มีอคติกับเรา มันเหนื่อย มันเหนื่อยที่จะต้องพูดกับคนเช่นนี้ เหมือนพูดกับกระจก ไม่ว่าจะพูดยังไง มันก็สะท้อนกลับมาทุกครั้ง บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เมื่อเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เราจะไปแคร์ทำไม ช่างมันเถอะ บอกตัวอยู่ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที พยายามไม่เก็บเอาคำพูดแย่ๆมาให้คิดมาก ไม่แคร์ ไม่ใส่ใจ และบอกตัวเองให้อดทน แต่ความอดทน บางครั้งมันก็มีขีดจำกัด เมื่อมันถึงจุดเดือดที่ต้องระเบิดออกมา มันเกิดคำถามกับตัวเองว่า ทำไม ทำไม เราต้องยอมให้เขาพูดให้เราอย่างสนุกปาก ในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น และไม่ได้ทำอย่างที่เราเอ่ย ทำไมเราถึงไม่สู้ ทำไมเราถึงเงียบ ทำไมถึงบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งที่หัวใจมันเจ็บ เงียบแล้วมันดีเหรอ เงียบแล้วพวกเขาเลิกพูดเหรอ ก็ไม่ แล้วทำไมเราถึงยอม แล้วทำไมเราไม่สู้ น่าสมเพช เมื่อเราลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง กลับกลายเป็นว่าเราถูกมองว่าเป็นคนไม่มีความอดทน ไม่มีมารยาท ก้าวร้าว สติแตก เป็นบ้า ในขณะเดียวกัน เราต้องทนกับคำพูดแย่ๆ แล้วสิ่งที่เราโดนมาตลอดล่ะ ไม่มีใครมองเห็นมันเลยเหรอ มันเทียบไม่ได้เลย กับวันเดียวที่เราลุกขึ้นปกป้องตัวเอง เงียบก็โดนกระทำ ไม่เงียบก็โดนกระทำ โลกเฮงซวย ความหมายว่าคำพูดเรามันไร้ความหมายสำหรับเขา เขาปิดหูปิดความคิด พูดแต่ความเจ็บปวดของตัวเอง เราฟังและเงียบ เอาแต่ขอโทษ เขาก็ยังสาดเทคำด่าแสนเจ็บปวดใส่ และสั่งสอนว่าอย่าทำแบบนี้กับใคร นั่นเพราะสิ่งที่เขาต้องการคือ เขาอยากให้เรารู้ว่า สิ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เพราะเรา เขาอยากให้เราสำนึกผิดและขอโทษ ในสถานการณ์แบบนี้ ให้เราเลือกที่จะขอโทษและยอมรับผิด ไม่ใช่เพราะเราเป็นอย่างที่เขาพูด แต่เพราะการเสวนากับคนแบบนี้ เสียเวลาเปล่าๆ